สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชม ที่นานะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตำบลท่างาม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ด้านหน้าธาราครับก็คือสภาพทางสาธารณประโยชน์เข้ามายังแปลงครับ ตรงนี้จะเป็นทาง ลาดยางแบบชำรุดนะฮะ ทางลาดยางนะฮะรอการปรับปรุง นะจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่างามครับ ซึ่งจากตรงนี้ออกไปถนนทางหลวงครับ ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรครับ หน้าแปลงครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปา เนี่ยครับอยู่ฝั่งตรงข้าม นะที่ของเราจะต้องเข้าจากถนนเส้นนี้เข้าไปประมาณห้าสิบเมตรครับ เนื้อที่สิบสามไร่หนึ่งงานห้าสิบเอ็ดตารางวา โฉนดนสสี่จครับ สองแปลงรวมกันที่ติดกัน แปลงนี้ขายยกแปลงที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ครับ ราคานี้รวมโอนให้กับลูกค้าไปเลย เป็นที่ทุ่งนาครับตรงนี้ นะผ่านบ่อเลี้ยงปลาของอีกแปลงนะครับ เข้ามา เนี่ยครับแปลงของเราอยู่ฝั่งซ้ายมือของธาราครับ แนวเขตตั้งแต่นี่เลยครับกอไผ่ตรงนี้ นะแล้วก็ตัดขึ้นไป ตามถนนลูกรังครับหน้ากว้างประมาณ หกสิบห้าเมตร หน้ากว้างประมาณหกสิบห้าเมตรครับ ลึกลงไปประมาณสามร้อยกว่าเมตรครับแปลงนี้ นะฮะแนวเขตตั้งแต่กอไผ่แถบนี้ครับ ขึ้นมานะฮะทั้งแถบเลยครับ นะมีบ่อเลี้ยงปลาครับในแปลง นะบ่อเก็บน้ำไว้สำหรับทำการเกษตรครับ มีเพื่อนบ้านนะครับแปลงนี้ลักษณะเป็นบ้านสวนครับ นี่ฮะเจ้าของที่ปลูกมะม่วงไว้ เป็นที่สวนสลับกับที่นา ที่สวนตรงนี้ก็ขุดบ่อนะครับเก็บน้ำเลี้ยงปลา ไว้สูบรดต้นไม้ริมบ่อและก็สูบไปทำ นาได้ตรงนี้ครับ นี่ปลูกไหลบัวครับ ปลูกบัวนี่สามารถนำก้านบัวไปขายได้ครับตรงนี้ ปลูกไหลบัวสามารถนำบัวไปจำหน่ายขายได้ครับตรงนี้ นะฮะด้านนี้ก็มีบ่อนะฮะมีบ่ออยู่สามลูกครับ มีบ่ออยู่สามลูกครับ นะครับริมขอบบ่อครับก็มีต้นไม้มาทำรัง ริมขอบบ่อครับก็มีนกมาทำรังครับบรรยากาศสวยงามทีเดียวครับธรรมชาติเลยตรงนี้ เราสามารถดัดแปลงครับตรงนี้เป็น เราสามารถดัดแปลงตรงนี้เป็นพื้นที่ ซุ้มนั่งพักผ่อนนะครับ ซุ้มนั่งนอนยามค่ำคืนนะครับเป็นโฮมสเตย์แบบนี้ครับ หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทเชิงชายทุ่ง ได้เลยครับบรรยากาศโซนนี้นั้นเงียบสงบดีครับ นี่ทั้งแถบครับ นี่นะครับแนวเขตของเราครับ ที่เราถมไว้นะฮะตรงนี้เนินนี้ ตรงนี้สามารถนำแมคโครมาเคลียริ่งและก็ปลูกบ้านได้ครับ เนี่ยคันนานะครับตรงขึ้นไปเลยนะฮะ ลึกยาวลงไปประมาณ สามร้อยห้าสิบเมตรได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวรูปแปลงครับเดี๋ยวทาให้ดูรูปแปลง นี่ฮะรูปแปลงเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะไฮไลท์สีเหลืองครับ นี่ฮะธาราเริ่มรีวิวจากถนน ธาราเริ่มรีวิวครับจากถนน ลาดยางนะฮะที่ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับตรงนี้แล้วก็เดินเข้ามามานี่ฮะตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับเข้ามา ครับตรงนี้ครับ นี่หน้ากว้างตรงนี้สองแปลงรวมกันประมาณหกสิบห้าเมตรครับ บ่อจะอยู่โซนนี้ครับ อยู่โซนนี้ แล้วก็โซนนี้จะเป็นที่นาทั้งแถบครับ นะระวังนะฮะเป็นแบบนี้เลยครับ สิบสามไร่หนึ่งงานห้าสิบเอ็ดตารางวา นะยกแปลงเนี่ยรวมกันเนี่ยครับยกแปลง นะบรรยากาศโล่งโปร่งครับเดินมาอาจจะได้ยินเสียงลมผ่าน การรีวิวนะฮะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะ เนี่ยทำฟาร์มได้ครับฟาร์มเลี้ยงแพะแกะวัวครับเนี่ยครับ ดูหญ้าอยู่ต่อฟางต่อข้าวเนี่ยครับในช่วง ฤดูแล้งแบบนี้ครับนำมาปล่อยเลี้ยงได้นะ มีมีแหล่งน้ำให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีเพาะปลูกนะฮะกล้วย มะพร้าวนะครับมะดัน ริมขอบบ่อ ไว้ให้เรียบร้อยครับ นี่ครับทั้งแถบเลยครับ นะเจ้าของแปลงก็มาทำการดันคันคูนะฮะให้กับ เจ้าของแปลงเดิมนะครับก็มาทำการดันคันคูนะครับให้เป็นรูปร่างรูปแปลง นะตรงนี้ครับ นู่นนะครับบ้านอีกหนึ่งหลังครับบ้านสวนครับ และก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ครับก็จะเป็นบ้านสวนอีกหนึ่งหลังเช่นกันครับ จากตรงนี้ไปโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับ ระยะทางประมาณ เก้า กิโลเมตรครับ และก็จากตรงนี้ไปโรบินสันปราจีนบุรี ระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปตัว จากตรงนี้ไปเมืองจังหวัดนครจากตรงนี้ไปจังหวัดนครนายกครับ ระยะทางประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตร ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ เนี่ยแหละครับมาจนถึง กอไผ่ตรงนี้ครับ นี่แนวกอไผ่แล้วก็ตัดขึ้นมานะครับตามคันนา นะฝั่งขวาทั้งแถบ โอ้มะม่วงครับได้มะม่วงหลายต้นนะครับ แปลงนี้ กำลังออกลูกออกผลนะฮะมะม่วง อันนี้ก็เป็นต้นมะดันครับ กำลังออกดอกนะต้นมะดัน นี่มะม่วงครับ กล้วย ต้นผักขี้เหล็กครับตรงนี้ ปลูกได้ครับเนี่ยสะเดาฮะมีพื้นที่นะครับขอบอถ้าทำสวนปลูกได้เลย ผลไม้ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนพวกนี้ครับ มะพร้าว พืชผักสวนครัวครับนี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะพื้นที่ของเราสามารถปลูกได้ครับตรงนี้ ถ้าท่านพักอยู่ไกลครับไม่ต้อง ถ้าพักอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมารดต้นไม้นะครับเราสามารถวางระบบเป็นระบบรดน้ำอัตโนมัติก็ได้นะครับ ตั้งเวลานะฮะรดน้ำ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยฮะพลังงานแสงอาทิตย์ นี่ตะไคร้นะไม่ได้ซื้อเลยถ้าเกิดว่าเราเกษียณมามาพักอาศัยอยู่พื้นที่ตรงนี้ครับ เผลอๆอาจจะทำเป็นธุรกิจเล็กๆครับ พอได้ขายนะฮะไป ขายข่าตะไคร้ใบมะกรูดขายมะมะ ขายมะพร้าวกล้วยพวกนี้ครับมะม่วง เพื่อที่ไปซื้อเป็นพวกเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่พวกนี้ครับเหมือนกับการ แลก หมุนเวียนซึ่งกันและกันครับ ตรงนี้ก็สามารถเลี้ยงเป็น ไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงได้ครับ ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดิน เป็นที่นาที่สวนครับที่ต้องการที่จะขายครับพื้นที่ตำบลท่างาม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่ สิบสาม ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา ราคายกแปลง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมา ธารากราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ วันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับประกอบธุรกิจประกอบกิจการทำธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้มีแต่ลูกค้ามาสนับสนุนครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ